นุภาเวนะวินาสเมนตุยันตัวนิมิตังอวมะพลันตโยจามนาโปสกุณาสสะตัวปาปะกะหัวตัวสุปินะอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นโตสักขตวาพุทธรัตนะโอสถังโอตมังวรังหิตันเทวมนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานะสันตุปัตตวาสาเปตุขาวุสเมนตุเตสักขตวาธรรมรัตนังหัวสตังโอตมังวลังปริลาอุปสมณะธรรมเตเจนะโสตินานะสันตุปัตตวาสาเปปยาวุสเมนตุเตสักขตวาสังฆรัตนังโอสตังโอตมังวรังอาหุนายยังปะหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานะตันตุปัตตวาสาเปโรกะอุปสเมนตุเตนาติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตจยมะพลังนาทิเมสรนังอัญญธัมโมเมสรณะวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตจยมังพลังนาทิเมสรณะอัญญังสังโฆเมสรณะวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตจยมังคลังยังกินจิรตนะโลเกียเวียจติวิวิธาพุทธรัตนังพุทธสมังนาติตาสมาโสเตียภวันตุเตยังกินจิรตนะโลเกียเวียจติวิวิธาพุทธรัตนังธรรมสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกเวียจติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสะปฏิสัทธาเทวมนุสสนางพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปะติโกโอปนัยโกปัจจตเวติตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตโลกาส ติปาหุงสหาสมปิเนหิตตาวุตันตังเครียเมกละอุติตโกรสเสนามาระทานาทิธรรมวิตินาทิตวามุนินโตตเตจะสาภวตุเตชยมังคละนิมาลาติเรียงกมปิโยจิตสาปราชิโกรามพนาโลวกมังกมตะชยังขังกันเตียสุทานตวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมะพลานินาลางกิเลียงกจวระอติมันตปัวตันตาวางกิจธรรมสเนียวสุตารุนันตเมตตามปุเสกวิตินาจิตวามุนินโตตเตจะสาภวตุเตชยมะพลานิโอเกตกังกมติอาสสุตารุนันตตาวันติโยชนะปตังกุลิมะตวันตังอิเตปิสะพัตมโน ตวามุนินโตตันเตจะสะภวตุเตจยมังคลานิกัตตวานากะสมุทรังหิวกาปินิยาจิจายโตตวชนังชนกายมาจิการเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสะภวตุเตจยมังคลานิสัจจวิหายมติสัจจกวาตเกตุวาตาปิโรปิตมนังอติหะภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันติกสาภวตุเตจยมังคลาหินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมเหติง เทระพุทธเกนะตมาปยันโตอิตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโตตันติสสะภวตุเตจยมังคลานิเอตาปิปุตจยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนหินติเนสรเตมตันเตอิตวานันเนทวิวิธานิจุปาตวะนิโมขังสุขังอติธรรมายนโรตปัญโย สัพเพพุทธาปละปัตตาปัจเจกานันจะยังปละอรหันตานันจะเตเจนระขังปันตามิสัพพะโส มหาการุณิโกนาโตทิตายสัพพปานินางปุเรตวาปะพระมีสัพพะปัตโตสัมพุติโมธรรมังเอเตนะสัจวาเจตโหตุเตจยมังคลันติยันโตโพธิยามุเตสักยานังนันติวัตโนเอวะตวังวิจโยหัวหิจยานสุจยมะคะเลอปลาจิตปาลังเกสีเสปตวิโปกเรอภิเสเกสะพพุทธานังอาคาปาโตธโมตติสุนาคาตังสุมะพลังสุปาปาตังสุหติตังสุกันโตยุโม โตจะสุยิตาพระมจาริสุปตะหินังกายกรรมังวาจากรรมะตตังกินังปตากินังมโนกรรมะปณิติเต ปทังกินาปทังกินานิกัตวานลปันตเตปทังกิเนภวตุสาพมังครังรักันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวตุเตภวตุสาพมังครังรักันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวะตุเตภวตุสาพมังคลังรักันตุสาพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดีได้นำเจริญพระพุทธมนต์จบลงแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแล้วก็มีหนังสือประวัติหลวงปู่ทวด ซึ่งอาจารย์เขมชาติเทพชัยถวายด้วยนะครับ ขอเชิญท่านผู้ว่าสุภีพัฒน์จองพานิชนะครับรูปที่หนึ่งเลยนะครับท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี อาจารย์ท่านรองอธิบดีเขมชาติเทพชัยนะครับอดีตรองอธิบดีกรมศิลปากร คุณนิติการคุณวัชรกิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีคุณจันทิราเคหนาถผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจากสองพี่น้องดอนเจดีย์ ขอเรียนเชิญรูปที่8นะครับดร.กนกรัศสิริทวีสุขกัลยาณมิตรนะครับ คุณนายจริยาพรศรีวรขานคณะกัลยาณมิตรนะครับ คุณกุลวลีทวีไทยนะครับขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านนะครับถวายจตุปัจจัยไทยธรรม หนังสือประวัติหลวงปู่ แถวเดียวกับหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลนี้นะครับ ก็จะเชิญท่านผู้มีเกียรติถวายไทยธรรมเรียงลำดับแรกไปเลยนะครับ พี่สนอเทียนทองนะครับถวายหลวงพ่อป่วนนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีพระสุพรรณวัชราจารย์ รูปที่สองท่านเจ้าคุณพระรัตนสุธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะครับ ขอเชิญ คุณทัศนีเทพชัยนะครับ ท่านผอ.ห้องสมุดนะครับ
อายุวันโนสุขัง พะลังโตอัตลาโตสุกิโตวิรุณโหปุตสาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหัสสะเป อิยาติปิโสอัตลาโตสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหัสสะเป อิยาติปิโส อัตลาโตสุขิโตวิรุโตโพตสาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสาสาปิยาติปิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาวนิมิตาสัพเพเตอวมะคลาวินาสันตุอายุวะตะโกตนวาตะโกสิริวะตะโกยสวาตะโกปรวาตะโกวะนวันตะโกสุขวันตะโกโหตุสัพพทาทุกโรกปยาเวระทุกาสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิติตนะลาพังโสทิภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโพก วุฒิยจยสวาสตวาสสอายุจชีวสิทธิภวะตุเตภวตุสาพมังคลังรักันตุสาพเทวตาสัทธพุทธานุภาเวนัสทธโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังรากันตุสาพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนัสทธโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เชิญกราบพระนะครับอะระวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พระคุณเจ้าพระเดชพระคุณที่เจริญพุทธมนต์นะครับเดี๋ยวฉันภัตตาหารที่เจ้าที่กำลังตั้ง เจ๊บ้วยประเคนเลย จากจังหวัดสุพรรณบุรี ยกกับข้าวประเคนได้เลย พี่ยุทธนะครับพี่ยุทธ วัดพระเชตุพนนะครับมาที่พระคุณเจ้า กับไวยาวัจกรนะครับคุณอานนท์ ดูท่านผู้ว่ากับ ท่านเขมชาตินะครับ อดีตผู้อำนวยการศูนย์